สวัสดีครับบัดสมสภาคมมากันการเรียนภาษาไทยบัดวันนี้เรามาเรียนบทที่12นะครับเป็นบทสุดท้ายวันสงกรานต์นะครับผมบัดคราวนี้យើងចូលមេរៀនទី12ដែលជាមេរៀនចុងក្រោយបាទวันสงกรานต์ឬថ្ងៃสงกรานต์นะครับចង់ដឹងថាមានសេចក្តីលម្អិតយ៉ាងម៉េចតោះយើងទៅតាមដើមទាំងអស់គ្នាបាទบัดយើងមកមើលតំព័រទី138បាទ หน้า138นะครับรู้จักคํานําเรื่องบะรู้จักคํานําเรื่องเรามาดูรูปภาพที่1ก่อนนะครับจังเงหมอเมือรูปภิบตีมวยหมุนเก๋แบะสอรอโองอสงนออมนำํำไม่โทน้ำพอรอ អព្រះសងน้นา jane, lữ, ําព្រះសងน้ํนาព្រះប្រែថាត្រង់ទឹកព្រះត្រង់ទឹកព្រះរអអាព្រះសអងសងសម្រាប់ជញ្ជិញជាអ្នកដែលមានឋន្តខាទឬតន្តខិតពីលើបាទគេអត់បញ្ចែងសំឡេងទេស្ដៀងទៅនឹងភាសាខ្មែរយ៉ាងដែរបាទ จังอ่านท้าพระสงฆ์พระสงฆ์แปลท้าประทองประสองทอแอมทำบออ,อุยอบุญรลอเอียงอเลียงไม่โถเลี้ยงพอรออะพระ ทำบุญเลี้ยงพระทำบุญเลี้ยงพระแปรธาเถ่อบนปรเกณฑ์อย่างคันแปรซ่องเถ่อบนปรเกณฑ์อย่างคันแปรซ่องกออกอไม่เอกกอพอรออะพระจอเอเจออ,อีดี យោយកករណ្ណនឌីធរអាយោសាយអរធរស្មើនឹងសសូបាទកប្រเจឌីសាយកប្រเจឌីសាយប្រថាពូនភ្នំខ្សាច់ពូនភ្នំខ្សាច់យើងមកមើលពាក្យនៅក្នុងប្រអប់បាទដឺឌឺមិនធូឌឺ ดื้อแปลทะ้าดือดือดือด,ดองมากาออกาไม่เอกอกอ่อก่อแปลท้าปูนปูนพอรออาดอพลาดพลาดแปลท้าปลวดหรือขอบาบบปลวดหรือขอ่าสออาดอสาด สา ح, ปลา,าทาสาหรือบาดบาพออือนอพื้นไม่โทพื้นพื้นปลาทาตัยหรือบาดตัยหรือบาดยออือนอยืนไม่เอกยืนยืนปลาทาหจก รออนอร้อนไม่โทรร้อนร้อนประทะัดไดระดั์ดดเอ,อ้อนอเดือนเดือนประทะดคายคายปอเอียก,ก็เปียกเปียกประทะดซ้ำมซ้ำม ทออย,ยอไทยไทยประทัไทยไทยขออะนอขันขันประทัตัลตัลตออะกอตักตักประทัดูดูวออ,อวะโดวัดวัด แปลทาวดวดยะเอนอเยนแปลทาตรแจตรแจหอเอนอเห็นเห็นแปลทาเคยเคยจออุนอจนจนแปลทาโกรดโกรดหรือ แปลบ้านម្យ no, oh <flession wrote einzelports> ៉ាងទៀតแปลថាครอครอชอโอนชนชนแปลថាជលជលลอโอดលົດលົດแปลថាស្រកស្រកรอួរมรวมไมเอกรวมรวมแปลថារួម รวมกลอมกลุ่ม,มไม่เอกกลุ่มกลมุ่มประถะกมระะกมกรมทอรแยสายสายประถะสัตว์สัตอ,อ,อ,อ์อยแงยางไม่เอก ยางยางประทายางยางดื้อที่จราญยางนี่ล่ะยางสบออายอสบายสบายประทาสบายสบายตะปอบันตอบบาเรามาดูหน้า139บายังหมกมือตําปัว139บา กรอ,อบอกราบขออขอพอรอพรกราบขอพรกราบขอพรประทะกราบสมโปกราบสมโภหอมอออบหมอมอ,มอประทะกราบ กราบกออะกะลออะละมออะงอมังกะละมังกะละมังประทะดกะทนกะทนกออะกะพอรออิบอพริบกะพริบกะพริบประทะ เปร็ดเปร็ดเป็ดเปร็ดผ่นแถวนี้นะครับสอเออดศาสตร์นอแอมนำไม้ทูลน้ำวอะนอวันสอโองอ2กรรอานอกรานศาสตร์น้ำวันสงกราน stad nam ban songkran pa tha chea tak thai songkran chea tak thai songkran yeum mok meul piak ne khroang pra op veng mdaong ba s n u ka nuk snuk snuk pa tha sabai sabai ch l o ng chlong ฉลองประทัฉลองฉลองกอเอเกรอเอเรเกเรเกเรประทัขัลโคจขลโคชออุมอชุมไม่เอกชุม่ชออมชออัมฉ่ำไม่เอกฉ่ำชุมชำ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำแปลทะจุกจอมจุกจอมมออาแม่ไม่เอกแม่นออํานําไม่โทน้ําแม่น้ําแม่น้ําแปลทะสตึงหรือตนเลสตึงหรือตนเลทออีทีไม่เอกที่รออะ กอรักที่รักที่รักแปละทะ่าจิติสรลังจิติสรลังตอ่ออุกอตกตอ่แอแงงอแตงไม่เอกแตง่งตกแต่งตกแต่งแปลท่าตกแตงตกแตงรออดรอรถ นอมนำไม่โทน้ำรดน้ำรดน้ำแปลท่าไคร,ต,รตักไครตักครออบอครอบครอวัวครัวครอบครัวครอบครัวแปลท่าครัวซาครัวซา ขออูอผูไม่โทผู้หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ประทาจะตมจะตมทออ,ทอัมทำบอุนอบุญทําบุญทําบุญประทา ปุบบนปุบบนโออาร์อากออาสอการอากาศอากาศประทัอากาศหรืออากาศเสียดแบมอเอเมสออาสายอโอนอยนเมสายน เมสายนปรัทะคายเมสาคายเมสาคออุนอคนรอออบอรอบขอเอองอขางไม่โทข้างคนรอบข้างคนรอบข้างแปลทามนุษย์จมវិញ รถจุมวิงวอแอนอวันขออ,อึนอข้นไม่โทขึ้นปออ,อีปีหอมอไอไหมไม่เอกใหม่วันขึ้นปีใหม่วันขึ้นปีใหม่แปลท้าไงฉลองฉน้ำทำไม ไงฉลองฉันทำทำไมตปบปอบันตัวบ่่ะบาดเยื่อหมอกมือตบปอบมารอยสายซับบ่บะเรามาดูหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับวันสองกรานงไงสองกรานบะเยื่อหมกอันอัตบัติตองนี้บ่ะเดือนเมษายนอากาศร้อนคน ทั้งหมู่บ้านมีความสุขที่ได้สนุกในวันสองกรานปลายถาแค่เมษาอากาศเสียดกระดาษมนุษย์หมดภูมเมียนศรีศก,กบ้านสบายขนอง,งไงสองกรานตอนเช้าคนในหมู่บ้านไปวัด เพื่อร่วมทำบุญเลี้ยงพระสงน้ำพระแล้วกินข้าวด้วยกันเป็นการฉลองวันขึ้นปีใหม่ไทยปลายถาเปิดประมนุษย์น่องภูมเติร์วัดดําใบรวมฝืกบอล រកគ្នចង្ហ <saturated> ាន <todos> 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 <todos Motosayım whenster> <g> ់ព្រះសង្ឃត្រង់ទឹកព្រះហើយញ៉ាំបាយជាមួយគ្នាជាការឆ្លងឆ្នាំថ្មីថៃបន្តទៀតបាទតនបាយដឹកដឹកគូយ៉ៃនិងใบโบกใบบัวហៀវถังไปขนทรายเข้าวัด ថាពេលរុស iel ខ្មែងៗមនុស្សចាស់និងបៃបូបៃបัวយួរធងទៅចិនជួនខ្សាច់ចូលវត្តតែละกลุ่มតែละครอบครัวช่วยกันนําทรายที่ขนมาก่อพระเจดีย์ทราย แต่งกันอย่างสวยงามพระทาក្នុងមកក្រុមមកក្រុមក្នុងមួយគ្រួសារមួយគ្រួសារជួយគ្នានាំខាច់ដាលជញ្ជូនមកពូនភ្នំខាច់គបតែងជាមួយគ្នាយ៉ាងស្រស់ស្អាតយើងទៅមើលទំព័របន្តដល់មកឌូหน้า140 นะครับยังมามือตำปัวมาร้อยสายสับมวยที่แม่นม้ำน้ำลดจนเห็นพื้นทรายได้เวลาสนุกกันแล้วทั้งช้างทั้งคนวิ่งลงแม่นม้ำใช้ถังขันกะละมัง ตักน้ําสาดกันสาดทั้งคนสาดทั้งช้างประถาនៅទលេទឹកស្រោរហូតឃើញផ្ទៃខ្សាច់ដល់ពេលសบายជាមួយគ្នាហើយទាំងតម្រៃទាំងមនុស្សព្រុតចុះក្នុងទលេប្រើធង ตอลตท้นดูดตักบาดเนียบาดแตงมนุษย์บาดแตงดำไรใบโบกใบบัวหันหลังชนกันทรายงวงพ่นน้ำใส่ขนรอบข้างอย่างสนุกสนานภูผาก็เปรียบทั้งตัวชุ่มช่ำเย็นสบายปลายท้า បៃបូបៃបួរងៀកខ្នងជលគ្នាក្រវីប្រម៉ោយព្រោះទឹកដាក់មនុស្សជុំវិញយ៉ាងសបាយរិះរាយភូផាក៏សើមជោគពេញមកខ្លួនជោគជាប់ត្រចះស្រួលតើបន្តបាទភូផាផាផ្ឿនរាក់ ไปรถน้ำกราบขอพรจากพ่อแม่ช้างทั้งสองหมอบอยู่ข้างๆพ่อแม่ลูบหัวให้พรภูผาประทาภูผานอมมดสำหรันเตอร์สรอยตักกราบสมปอปีอปกหนึ่งมดได ด,ดํรารីទាំងពីរក្រាបនៅក្បែរឪពុកនិងម្ដាយស្ទៀបក្បាលឲ្យប៉ភូផ្ឆាใบโบกใบบัวยืนง่วงផาดตักพอกับแม่บกหูกะพลิบตาเหมือนจะบอกว่าให้พรใบโบกด้วยให้พรใบบัวด้วย ព្រៃថាបៃបូកបៃបัวហិច្ប្រម៉ោយកងលើផ្លូវឪពុកនិងម្តាយបកត្រជាកព្រិចផ្ណៃដូចចង់និយាយថាឲ្យបបៃបូកផងឲ្យបៃបัวផងขอให้ផ្កាបៃបូកបៃបัวโตไปไม่ดื้อ ไม่เกเรเป็นที่รักของทุกๆคนนะจ๊ะพ่อกับแม่ให้พรแปรทาซ้มอ้อยภูผาใบโบกใบบัวทมเตอมันดือ้อหรือทมล้างมันดือ้อมันขลโกขลิเตีตสลันยัระบอะแน่กรุบเนียนะจ๊ะ តពកនិងម្ដាយឲ្យបអឬជូនបអតពកបន្ទាប់បាទត្រាមមើលຫນ້າ143ជាຫມឹកមើលតំព័រ143បាទអានបន្ថែមເຕີມຄວາມរູ້นะครับអានបន្ថែមមកកាន់ចំណេះដឹងអានພັນ文យុគបាទអានពុទ្ធសំលេង文យុគបាទជាຫມឹកមើលជួរទី1បាទ กากออากาตีปีกากออากาไม่เอกกากากออากาไม่โทกากากออากาไม่ตรีกากากออากา ไม้จัตวากาขาข่าขาขาค่าขาดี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 ถีที่ถีทถีที่ที สู่สู้สูสูสู้สูไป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 ใยายไยใยไยยตัวปอบบนตึกว่า เก่าเก่าเก้าเก้าเก่าเชาเช่าเชาวชาเช่าเชาวแจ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 แห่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  เจอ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 เพอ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 เบื่อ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 เสื้อเสือเสื้อเสื้อ ឬបន្ទាប់បាទតំពួរ146បាទណានឹង146ហ្វឹកអានเขียนคําទីមានតួសក្កតម៉ែកកបាទហ្វឹកអានហើយនឹងសរសេរពាក្យដែលមានព្យញ្ជនៈប្រកបដែលនៅក្នុងក្រុមម៉ែកកបាទក្រុមម៉ែកកគឺជាពាក្យទាំង laina ដែលមានព្យញ្ជនៈប្រកប កកឯងយើងមកមើលទាំងអស់គ្នាបាទបปากធ lookup បោកអเรียกผูกเชือกเลือกนะรักมากปากแตกแจกลูกปลูกผักបាទ ចឹងពាក្យទាំងអស់នេះសិតតែប្រកបដោយព្យញ្ជនៈកកៃចឹងវាស្ថិតនៅក្នុងក្រុមម៉ែកុខຝឹកអានเขียนคําที่มีตัวสะกดម៉ែកុដបាទចឹងយើងមកអានទៅអស់គ្នាបាទសាទพูด8កាត់เกิดคอ หัดพูดขูดหมดจดพลาดคาดคิดมิดชิดปิดเปิดปิดแตงอ้นนี่สัตนักรียกรอบไม่กดบ่าต้องปอ่มันตอบพติดบ่าฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดไม่กบบ่าถึงยังหมกเหมือ,อบ่าอา่าบคีบลู่ โอบชอบเกือบจับกบพบดาบวาบ่วาวับรับมอบหมอกกราบราบเรียบบ่าจังปิดจางใบบนตัวนี้สนักนองตรมไม่กบฝึกอ่านเขียนประโยคบ่บฝึกอ่านสะเสยประโยคเด็กๆขนทรายเข้าวัด អាក្មែងៗជញ្ជូនខ្សាច់ទៅវត្តគុននិងឆ្កាងលេងសាទน้ํากันមនុស្សនឹងដំរីលេងសាច់ទឹកគ្នាឬជះទឹកគ្នាเดือนเมษายนอากาศร้อนខែเมษาอากาศធิดដាវប្រោช่วยกันក่อพระเจดีย์ทรายយើងช่วยគ្នាពូនក្នុងខ្សាច់បាទ จำปบันตัวอ่านคล่องรองเล่นบ่าอ่านสตอ๊อตจดึงเลนปีใหม่ไทยบ่าจำทำไมไทยถึงวันปีใหม่ไทยต่างพร้อมใจไปทำบุญขนทรายเข้าวัดหนุนชวนกันก่อพระเจดี เพลินใจเล่นสงกรานล้วนเบิกบานอย่างเต็มที่คนช้างแสนยินดีสาดน้ำใส่กันและกันรถน้ำพ่อและแม่พร้อมเพื่อนแท้สองเชือกนั้นขอพรพ่อแม่พลันช้างขอด้วย คำอวยพรមកអញ្ចឹងគេថាដល់ថ្ងៃចូលឆ្នាំថ្មីថៃម្នាក់ម្នាក់ស្រស់ស្រួរគ្នាទៅធ្វើបនជិញ្ជូនខ្សាច់ចូលវត្តបបួលគ្នាពួនផ្ំខ្សាច់សบายចិត្តនាំគ្នាលេង ថ្ងៃសង្គ្រាមសបាយរិរីយ៉ាងពេញទំហឹងមនុស្សតម្រៃសានសបាយរិរីសបាយទឹកគ្នាទៅវិញទៅមកជួយទឹកឪពុកម្តាយប្រមមិត្តភ័ក្ដិសម្លាញ់ទាំងពីក្បាលនោះបាទគឺតម្រៃនឹងហ្នឹងបាទ សុំបអពុកម្ដាយហើយតម្រៃក៏សុំដែរបាទសុំពរដែរស្ដាប់ថានេះប្រែបែបត្រុសត្រុសเนะาะអញ្ចឹងយើងមកមើលតពុះចុងក្រោយតាមบ้านបាទអ្នកបងប្អូនមើលរូបភាពទាំងអស់នេះតើរូបភាពទាំងអស់នេះមានអត្ថន័យយ៉ាងម៉េចតើបងប្អូនអាចបំពេញចន្លោះនេះចូលទៅក្នុងខមមិនខាងក្រោមដើម្បីជាការអនុវត្តមេរៀនដល់អ្នកនាងសូមកុំភ្លេចចុច Like ហើយនឹងរូបកណ្ដឹងដើម្បីតាមដានរាល់មេរៀនថ្មីៗបន្តទៀតបាទ សម្រាប់ថ្ងៃនេះយើងរៀនតែប៉ុណ្្នេះសន្យាជួបគ្នាក្នុងឱកាសក្រោយបាទសូមអរគុណขอบคุณครับ